เอ๋ มิราจัดเต็มสวมชุดว่ายน้ำถ่าย เอ็ม วี เพลง เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งสาวที่ชีวิตของเธอนั้นพลิกผันเป็นอย่างมาก และต้องบอกว่าสวยขึ้นจนผิดหูผิดตาเลยทีเดียว สำหรับเอ๋ มิรา หลังจากตัดสินใจทำสวยครั้งใหญ่ ก็เหมือนพลิกชีวิตเลยทีเดียว เพราะนอกจากคนจะทักเยอะแยะมากมายแล้ว งานก็เข้าแบบปังๆ ซึ่งล่าสุดเอ๋ มิรา ที่เธอมาพร้อมกับความแซ่บจัดเต็มชุดว่ายน้ำสีสันสดใส และยังมีเซอร์ไพรส์กับการมาเล่น เอ็ม วี ครั้งแรกของพี่พร คู่รักต่างวัยอีกด้วย สำหรับบรรยากาศในการถ่ายทำเป็นไปอย่างครึกครื้น เริ่มด้วยสามสาวมาร้องเพลง เต้น อยู่ริมสระว่ายน้ำ นอกจากนั้นยังมีสาวๆจากสังกัดไหทองคำ รวมไปถึงพี่พร คู่รักต่างวัย ที่กำลังเป็นกระแสอยู่ในตอนนี้ มาร่วมใน เอ็ม วี เพลง โดยสาวนิ้งเปิดใจถึงการถ่ายทำ เอ็ม วี ในครั้งนี้ว่า เราสามคนมาถ่าย เอ็ม วี เพลง เป็นจังหวะ อี ดี เอ็ม และวันนี้มีช็อตที่พวกเราใส่ชุดว่ายน้ำกันทั้งสามคนเลย ส่วนเรื่องที่มีปัญหากันอยู่ วันนี้ก็พยายาม save ให้ดีที่สุด และจะทำให้เต็มที่ที่สุดค่ะ ยังไงก็ฝากติดตามพวกเราด้วยนะคะ เดือนมีนาคมได้ชมกันแน่นอน ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ ขอบคุณค่ะ